สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมไม่ได้ channel ช่องเดียวเข้าเมืองแรกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดเวอร์ชัน1.10เฮีย วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดเวอร์ชัน1.19 กันนั่นเองนะครับผมนะเย่ ส่วนไอ้ก้าวก็พายเรือกล่องนะครับผมนะมันเสกออกมานะครับผม โอเค อย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยเราไปตัดไม้กันก่อนไปไอ้ก้าวตัดไม้เอาเรือออกด้วยเลย เอาเรือออก
วางไว้ตรงนี้เลย
ตีกูซะหิวเลย ฮะอะไรนะ
วางไว้ตรงนั้นเลย
เซิร์ฟเวอร์มันจะ lag นิดนึงนะครับผมนะ ถ้าเสียงผมแตกเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่า เสียงผมอาจจะดังนิดนึงนะครับผม ดังกว่าเสียงเกม อ๋อตอนนี้แกะร้องนะครับมีแกะอยู่ข้างๆนะครับ ใช่ครับเรามาเกิดใน biome Acacia กันอีกแล้วนั่นเองเลยครับผมนะหรือเวอร์ชั่นเมื่อก่อนจะเรียกว่า savanna นั่นเอง มึงไปทำอะไรแกะนั่นน่ะ
ฆ่าแกะ
ฆ่าแกะ โอเคเอาไป อุ้ยกูเจอแกะดำด้วยเอ้ยแกะดำปล่อยไว้มันหายาก อุ้ยแกะดำสองตัวเลยเหรอ
ไม่จะฆ่า
ว่ามีหมูด้วย
ฆ่าเลย
โอ้ยแกะเทาหนึ่งตัว
ฆ่าเลย
เจอแกะเทาหนึ่งตัวเอาหมูสักหน่อยดีกว่า เซิร์ฟเวอร์มัน lag ด้วย นะครับมัน lag มากเลยมันเล่นยากมาก ถ้าในคลิปมัน lag ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไม้ไม่ยากเลย
โอเคได้หมูมาแล้ว อะไร แกอยู่ชีวิตต่อไป ฉันไม่อยากจะฆ่าลูกหมูหรอกนะ ลูกหมูบอกใจย้าย เอา เอ จังหวะนี้แล้วก็ฆ่าสัตว์นะครับ
เฮ้ยแกะเทาจะแกะเทา
เฮ้ยแกะเทาแกะเทา แกะเทาเจอเมื่อกี้นี่
อุ๊ย
โอเคเอางี้มึงฆ่าแกะส่วนกูฆ่าหมู โอเค พอประทังชีวิตได้อยู่ ไอ้ก้าวเรายังไม่ได้ตัดไม้กันเลย เอางี้ไอ้ก้าวช่วยไปฆ่าหมูฆ่าแกะฆ่าไก่อะไรเงี้ยหรือสัตว์ทุกตัวที่มีอ่ะ ถ้าเจอตัวไหนก็ฆ่าให้หมดส่วนกูเดี๋ยวกูไปตัดไม้ มันตัดไม่ได้สักทีวะ
เอาไม้ให้กูแล้วเอาไม้มาให้กูแล้วกูจะสร้างบ้าน
โอเค ส่วนเวอร์ชัน 1.18.2 เราจะทิ้งร้างไว้อย่างนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าเราตามเวอร์ชันไม่ทันนั่นเองนะครับผม เอา มันชอบแหลกนะครับ กว่าจะตัดได้นะมันตัดยากเหลือเกิน
ผมขอตัดเป็นครีเอทีฟก่อนนะทุกคน หากัน
ปรับเป็นสร้างสรรค์อีกแล้ว ทำอะไรเนี่ย
เราจะหาไม้ บินหาเนี่ย
บินหาอาหารเลยเหรอ ไอ้ก้าวเขาโกงเกมนะครับช่างเข้าไปแล้ว <laughs> โอเค
โอ้
อ้าวหวัดดี
โหละ
มาแบ่งไม้คนละ7ท่อน เดี๋ยวอีกส่วนก็จะเอาไปที่กูด้วย เผื่อกูเอาไปทำอุปกรณ์ เอาเนี่ยแบ่งอาหารกูเลย มา อ่ะ ไม้ อยู่ข้างหลังน่ะ คนละ7ท่อนนะ มาเน่หมู นี่เนี่ย มันเล่นยากนิดนึงนะครับ เซิร์ฟมันแหลกมากเลยอะอะไร
ตีผิดคน
เอาเหรอ โอเคครับผมได้เนื้อแกะดิบมาสองอันนะครับผมนะ
เพราะว่ากูเป็นหมูไง
เฮ้ย2ชิ้นไม่ใช่2อัน
สองอัน
2อันนะฮะ <laughs>
ไอ้กันต้นไม้ที่เรายืนทำคลิปเมื่อกี้แล้ว ต้นไม้เราหายไปไหนวะ
ฮะ
นี่
แล้วต้นไม้ที่เราเปิดคลิปเมื่อกี้เราเปิดคลิปตรงไหนนะ ไอ้กาวนั่งเรือไปแล้ว
ต้นไม้กูอะ
ไอ้กาวลงพายเรืออะไรไปล่ะ
การนั่งเรือดิโอสาครับเรือให้ไปละ
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวกูตัดไม้ก่อน รอด้ว
มีกล่องด้วยนะลูก
ย
มีกล่องด้วยนะเนี่ย กล่องอะไรอย่างคือตัวอี เก็บพวกไม้เก็บพวกของหมดไปละ กดตัวอีกันกดตัวอีเพื่อทำการนี่
ทำการอะไร
เพื่อทำการย้ายบ้านเพื่อทำการย้ายบ้าน ตัดไม้ให้เยอะๆเลย
เออ
ใช่แล้วก็จะได้ไปหา เกาะอื่น
หมูอย่าขวางนี่หมู เดี๋ยวก็โดนฆ่าหรอก ทำไมเราใจดำอย่างนี้ โอเค ไม้หมดละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มค้าอุปกรณ์กันเลยนะครับผมนะ ก็คือเอามาทำเป็น ไม้แปรรูปก่อน นิดนึงนะครับผมนะ เหลือไว้ก่อน แล้วก็ทำ cutting table นะครับผมนะ หรือโต๊ะงานช่างนั่นเอง โต๊ะคราฟนะครับผม แล้วก็สติ๊ก ไปกิ่งไม้นั่นเองนะฮะ แท่งไม้ ไม่ใช่กิ่งไม้ดิ แท่งไม้ ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอุปกรณ์การ ตัดไม้ฆ่าสัตว์แล้วก็ขุดหินกันนั่นเองนะครับอย่างแรกผมทำดาบก่อนเลย ต่อจากนี้เราจะทำ pickaxe แล้วผมนะ เราก็จะ advancement ใหม่ โต๊ะ อ๋อต้องขุดหินก่อนดีกว่าลืม <laughs> ต้องขุดหินก่อนนะครับผมนะ โอเคผมครับของพร้อมเรียบร้อยแล้วครับเอาต้นกล้ามาทำไมต้นกล้าปลูกไว้ฮะ วันนี้แกะ ฉันคงต้องฆ่านายว่ะฉันอยากได้เตียงอะ ไอ้ก้าวมาไหนแล้ว ไอ้ก้าว
อายุ
<coughs> แล้วกูจะนั่งเรือยังไงวะเนี่ย ทำไมมึงไม่เอาเรือไอ้นั่นมา
อะไร
เอ๊ะ ทำไมมึงไม่เอาเรือปกติมาวะเนี่ยเอาเรือกล่องมาทำไม
กดที่ขวาดิ
เออ
ก็กดที่ขวาดิ
แล้วกดตัว E
แล้วก็กดอี
เรือพร้อมหีบโอเคของกูอีกลำหนึ่งแล้วกันเอา
เออไม่ใช่
เรือพร้อมหีบ โอเคเดี๋ยวเก็บของไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะไอ้ก้าวมาทำเรือพร้อมหีบมาให้
วันนี้มาครับด้วยไม้ทั้งหมด
อ๋อ
โอ้นะ
เราไม่นั่งด้วยกันแล้วนะครับ เออ มันเสียวสันหลังจะตีค่ะพ่อมึงอะ ไปละ โอ้เราเจอถ้ำใต้น้ำด้วยนะครับหรือเลวีนั่นเองนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะ
เลย
อะไรอยู่ข้างล่างวะ เฮียเปิดมาก็เจอลาพีสเลย <laughs> เปิดมาก็เจอเลยอะลาพีสอะเห็นไหม
อ๋อ
ลาพีส เอาตกน้ำ เดี๋ยวผมไปจอดเรือก่อนวันนึง
ไหนลาพีชไม่เห็นมีสักก้อนแล้วครับ
นี่ไงข้างเนี้ย นี่ไง
โอ้
เดี๋ยวเราเข้ามาขุดเรายังไม่มีที่ขุดหิน เดี๋ยวเรา mark ไว้ก่อนจุดนี้ เดี๋ยวเราขุดหินกันก่อน ได้ advancement นั่นเองนะครับก็คือยุคหินนะครับหรือ Stone Age Advancement แล้วครับเราได้มาแล้ว คือที่เราเคยอ่านว่า Achievement นี่ก็คือแบบเราเป็นผู้เล่นที่เล่น Minecraft มาเก่าแก่แล้วก็เล่นมาช้านานนั่นเองนะครับแล้วเมื่อก่อนมันก็เขียนว่า Achievement นั่นเองนะครับ ทุกวันนี้มันเขียนว่า Advancement นะครับ มันเรียกติดปากไง Achievement Achievement อะไรเงี้ยนะครับตอนนี้มันเป็น Advancement ไปแล้วนะครับ ที่ขุดจะพังแล้วเหรอ โอ้เจอทองแดงซะด้วย
อีกด้วยอ่ะ
เจอทองแดงด้วยดีครับดี ขุดไป
มีเหล็ก
แล้วไม่เดี๋ยวต้องใช้ที่ขุดหินก่อน
มีเหล็ก
ทำที่ขุดหินก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปทำทองแดงอะไรนั่นน่ะ เรามีโต๊ะค้าพกพานะครับผม ได้หินมาเยอะเลยลืมเลยเตาเผา เตาเผาเตาหลอมเตาอะไรสักอย่าง โอเคเดี๋ยวเราไปขุดทองแดงที่เราเจอเมื่อกี้ดีกว่า นะครับผม โอ้ โอเค ครับแล้วตอนนี้ไอ้ก้าวหายไปแล้วอะไอ้ก้าวไปไหนแล้ว เฮ้ยทำการอัปเกรด อะไรอะ ทำอะไรอะทำการอัปเกรดอะ สร้างอีเตอร์ดีกว่า
ครับผมไหม
อ๋อทำที่ขุดหิน ใช่ไหม
ใช่
กูก็ได้นี่หว่าเมื่อกี้ <laughs> ทำไมกูไม่เห็น
ด้วยแหละเออ
แล้วไอ้ก้าวหายไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างครับ
อยู่ข้างล่างเหรอในน้ำมานะ
ไม่ใช่ ทำไง
อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราไปทำบ้านใต้ถ้ำกันก่อนดีไหมเอ้ยหรือว่าถ้ำนี้วะ
ชื่อ
ถ้ำที่มันมีน้ำปะน้ำไหลลงมาปะ กูเห็นชื่อมึงแล้วตอนนี้ อ้าวมึงอยู่
เหล็กยังไม่จำมีจำนวนมาก
โอ้
ของขุดหินให้มันมีเยอะๆเลย
เฮ้อ กูลงมาแล้วกูขุดดินลงมา อ้าวแล้วทำไมเรามาโผล่ตรงนี้อ่ะ อ๋อมีทางขึ้น
ขอบใจที่ขอบไอการขอบใจที่ส่งสว่างให้กู
ทำไมอ่ะ
จะได้มีแรงขุดหินเนี่ยเพราะว่า
อ้าว
มันตึก
กูเพิ่งเห็นทางเข้าตรงนี้มี แต่เราทำบ้านแบบไอ้มาร์คดีไหม ก็คือแบบสร้างบ้านไว้อะไรเงี้ยแล้วก็มี dungeon ข้างล่างอ่ะขุด dungeon ไว้อ่ะ ดีไหม ฮันเนี่ยแอบตั้งเวลาซะด้วย จะว่าไปมันก็ดีอย่างนึงนะบ้านที่มันมี
ด่าเลย
dungeon อ่ะ เฮ้ยกูเจอเหล็กด้วยอ่ะ
หน่อยโรเหล็ก
ขุดไปแล้ว
64ก้อน
โอ้กูได้31เองอะ
กับอีกสี่
ไปแล้วขุดหา
ไปขึ้นบ้าน
แล้วก็ขุดหา dungeon ไปเรื่อยๆนี่บ้านเราเหรอเนี่ย
ขึ้นไม่ได้แล้ว
เอาแล้วทางขึ้นบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย ทางขึ้นบ้านเรา
แต่ว่าใครขุดอ่ะโอ้ใครขุดวะ เวน
เดี๋ยวก่อนขุดทางก่อนโอเค ทางขึ้นไป อันนี้คือเป็น dungeon ชั่วคราวของเรานะครับผมนะ ไป จะวางดินทำไมเนี่ย เนี่ย
น่ากลัว
อันนี้คือ dungeon ของเรานะครับ dungeon อันใหญ่บักเอฟของเรา เดี๋ยวเราจะลองลงไปกันโอ้ เจ็บว่ะเดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมไปว่าผมมีเตาเผา เดี๋ยวก่อนผมต้องเอาไม้มาเผา เผาเนื้อแกะก่อน
เจอเหมืองคน
ไหน เย้
ขอเสกท็อตละกันว่า ผ่านไปแถวนี้
เอาเหรอ
เฮ้ย
มึงไม่ลง
ถึงบ้าน
resource pack
ผ่านเลย
มึงไม่ลง resource pack แบบกู <laughs> สองตัวเลยครับ ชัดเจนเลย น้องเล็กของเรา เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้เดินมา เดี๋ยวนะผมเปิด option เสียงก่อนนะหนึ่ง เสียงรอบทิศทางเปิดไว้เลย เฮ้ย เสียงมันมาจาก ด้านซ้ายแฮะ ไม่มีว่ะ อ๋อนั่นไงกูเจอแล้ว มันจะตามกูมาหรือเปล่าเนี่ย รางรถไฟเก่านะครับผมนะ part แรกไม่ทันไรแล้วก็มาลง
โอ้
dungeon เลยนะครับ
เดี๋ยว ก็ดีเก็บ โอ้โห
อะไรโอ้กูเจอแล้วนี่ไง
แตก
กูเจอแล้ว ไปแล้วดีกว่า
เดี๋ยว
แล้วเนื้อที่กูเผาเนี่ยมันได้ยังเนี่ย เดี๋ยวกูขึ้นไปดูเนื้อกูก่อน ใช่ทางนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวยา ไอ้เกียร์
โอ้
100
ตูมเลยเหรอ อ้าวเตาดับเรียบร้อยแล้วครับ เอามานี่ โอเค โอ้แสดงคำบรรยายเปิดไว้เลย โอเคเห็นแล้ว
อุ้ย
ถูลงปลาด้วย
กาก ไอ้เขียว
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 ไอ้เขียว ต้องเรียกว่าน้องเขียวสิครับ
ดีนะที่ติดฐาน
ตรงนี้อีก 2ตัวล่ะ
ดีนะที่ติดฐาน
ตรงเนี้ยน้องเขียวอีก2ตัวน่ะ อะไรนะคันหู
แก้ว ครับ น้องเขียวน้องเขียว
เฮ้ย
โอ้
โอ้ตูมเลยเหรอมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตกมาข้างล่างอ่ะ
ตกมาข้างล่าง ข้างล่างไหนวะ อ๋อนี่ไง กูเจอมึงละ มึงกำลังเดินไปทางโน้น โอ้น้องเขียว
เจอเหล็ก
ไอ้ซอมบี้ลงไป เอาตกน้ำอีกชิบหายเอ้ยเอา creeper ก็ล่วง เอาขุดเหมืองกันดีกว่า
ทาน
เฮ้ยเราเจอไอ้นี่ด้วยอะไรเคนอะ ขุดถ่านก่อนขุดถ่านจะได้ไปทำทอส
ไม่ได้สี่
ฮะ
ไม่ได้ไม่ต้องสี่ไง
เออ แห่อีกแล้วมันแห่อีกแล้ว นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดินมาสิ ก็เดินโอ้
เป็นจำนวนมากที่3ก้อนแล้วครับทุกคน
อ้าว ซอมบี้กูล่วง <coughs> ช่วงนี้เสียงผมแหบนะครับ เสียงมันเริ่มบีๆนะครับเพราะว่า
นี่
ผมป่วยนั่นเองนะครับ ถึงผมจะป่วย
เขาโง่ครับทุกคน เขาเลยป่วย
แต่ผมก็พยายามมาทำคลิปเพื่อทุกคนนะครับ
เขาขี้เกียจครับทุกคนอย่าไปเชื่อเขา
เฮ้ย โอเค เราเจอเหล็กอีกแล้วนะครับ
เอ็นเดอร์ไหม เจอ โอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บขอปรับเกียร์อยู่กับรถ
อะไรอะ อะไรเจอตัวอะไรอะ
ขอปรับเกียร์อยู่ครับ
เจอตัวอะไรอะ
นี่ตัวอะไรตกเจอเขียวแล้วก็ตกอีกเกือบแตก
โอ้
แต่ครึ่งหลอดทุกคน
เหลือครึ่งหลอดเลยเหรอ ดีไม่เหลือครึ่งดวง
ขอปรับดีๆก่อนทุกคน
โอ้ยกูหลงเข้ามาใน
แตก
ดง monster หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไอ้ creeper ว้าย มึงคิดว่ามึงตัวสีเขียวแล้วเปรี้ยวมากเหรอ
ไอ้เขียวอย่างไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรมาเนี่ย ว้าย สเกล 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 สเกลกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วตายเพราะสเกลได้แหละไปแล้ว โอ้โห ว้าย มันมาอีกแล้วหลบก่อน เฮ้ย skeleton เวอร์ชันนี้มันฉลาดจังวะโอ้ย อันนึง
ได้อ่ะโอ้โหมันขุดไม่ได้
มึงอย่าทำอะไรกู เฮ้ย เออ
เดี๋ยวขอครับ
โอ
pickaxe เหล็กก่อนนะทุกคน
้เจอ redstone ซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละ ตูม